สวัสดีค่ะ เลยนะคะขอเสียงตบมือทีได้ไหมคะ อ่านะคะ ก็ จริงๆวันนี้โอ้นะคะชื่อ น้องภาคนะคะภาคปุณวุฒิประพัฒนสารกุลนะคะก็จบการศึกษาแล้วนะคะเพราะว่าบางคนทักว่าทำไมเหมือนยังไม่จบนะจริงๆจบแล้วนะคะเพราะว่าหน้าเด็กใช่ไหมคะอ่านะคะเขาเรียกว่าเห็นช็อปนะคะแล้วก็เปิดใจนะคะแล้วเขาก็ชวนไปเรียนรู้ที่ center นะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ส่งภรรยาเขานะคะมาสาธิตสินค้าให้เราดูนะคะอันนี้คือเรื่องราวการเริ่มต้นธุรกิจแอมเวย์ของภาคเลยนะเจอที่ร้านเกมนะแปลกๆนะคะเออไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นนะคู่ควรหรือสามารถทำได้นะคะสามคือเลยนะคะอ่านะคะสุดท้ายนะคะฝากไว้นะคะไหนมันดราม่าแล้วนะเนี่ย ขอเสียงตบมือได้ไหมคะ เออนะคะ